ดค่ะเนท
ไปค่ะทุกคน ฮิว ฮิวมาดาบนนี้ก็ ฮิวหนูก็
ผัดเนี่ย
support แบบสวยๆบูดมาดามยิงเลยค่ะยิงมันยิงมันเออหนึ่งตัวตกสวย
บัตติกคุณที
ฮิวก่อนอ่ะ
ค่ะ
น่ากิน
เดี๋ยวฮิวเจลลี่ก่อน เราอยู่ไหนอ่ะ
หลอดหลอดอีดีว่าอีดีว่าช่วยด้วย
มาฮิวมาดามแล้วค่ะไปค่ะเราต้องฆ่าดีว่านะคะมาดาม
โดดปิด
ไปค่ะยึด point แบบสวยงาม
Where does it hurt? You should be at peak performance level.
บูนนีโน่ ฆ่ามันนีโน่ฆ่ามัน
กู damage เหรียญทองแดงค่ะไม่ได้ทำเลยเลยรอบเนี้ย
บูนหมด
Damage เหรียญทองค่ะยี่สิบ
Protect the payload.
ไปเลยจ้าเดี๋ยวฉันด้าน payload ให้พวกเราไปเลยจ้า
Let's get you back out there.
ฝากบูทก่อน
หลอดมันไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหกูไม่ โอ้
มาดามไม่หยุดเลย
โอ้โห
โห
ไม่อยู่เลยนะ
ไม่หยุดเลยนะคะมาดาม
โดนโง่ๆ
อยู่ก่อน
อีโน่หนีและกุลาน่ะ
เก๋ปะล่ะ
นอนดี บูดมาดามก่อน
ไหนคะ
ตามมาดามขอฝากดันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ้วนอ้วนอีโรสทอก โอ้อีไรฮาร์ดโง่มาก
ไปเจตาเจตาหนูแล้วเจไปหิวได้ตาหนูดันแล้วไปเลย
You needed a goddess?
เดี๋ยวนี้อ้อมหา
โอ๊ยโดนกระซวก
ไม่ได้
วี
<laughs>
โอ้ ตายเลยอ่ะ
โอ๊ยโดน
โดนนาโนเบตตายเลยเอ้ยโดนโดนอีจิจิฝันตายเลย
เน็ตกูไม่ตายอะเน็ต
เมื่อกี้กลับมาบูให้เจ๊ตายเลยอ่ะ <laughs> กลับมาบูให้เจ๊คือตบเลย
มัน silver damage
แต่ นี่โนรอก่อนหลอดออกมารับฉันตู้ข้างบนก่อนเร็วยืนอยู่ตรงนี้
ยังออก damage เงินอะ บอดี้เงินภาษาอังกฤษคืออะไรอะที่ไม่ใช่
มัน
money อะ
ฟีเวอร์ไง
ไปค่ะมาฮิวก่อนมาฮิวเจลูเสร็จแล้วมาบู damage ให้นีโน่นีโน่จะบูแล้วเข้าเลยเปิด
ดูไม่เก๋เลย
ulti อะไรด้วยไปค่ะ
โอ๊ยโดน
โอ้ my god
โอ๊ย
โอ้ my god what is that
ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ทุกคนฮิวอยู่ บู damage อยู่ ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ฮิวอยู่ทั้งบูบูที่ฮิว จัดการมาเลยทุกคน มาดามจะไม่ฮิวหล่อนแล้ว มาดามหล่อนระวังฟาร่านะ
เจตินาโน นี่กูหรอ
ตามมาเลยค่ะเจลลี่ตีมันโอ
โอ๊ย
้
ชนะแล้วใครได้มีเหรียญทองอีโน่เหรอ
เดี๋ยวตะกี้
หนูจ้า
ฉันเหรียญเงินค่ะแต่ว่าฉันว่าฉันต้องได้ค่ะ
เน็ต objective time ฉันนานก็หลอดแล้วเน็ต
เย่
ว้า
เออ
เจสสิก้า
มาดามได้ค่ะ
Sharpshooter ค่ะ นี่ไงนี่ไงสี่สี่ไม่เลิกเลยนะดูดูสี่
ดูนะดูนะกูยิงกูยิง
ดูค่ะดูค่ะดูดูลาดดูลาด
กูยิงไม่โดน กูกลัว
เออ
ดูลาดดูลาด
ทุกยิง
เออ อ่ะกดให้เจลลี่